ดร.ชาทีวีภูมิใจเสนอ
ครับสวัสดีครับผม Dr.Cha Law นะครับกลับมาคุยกฎหมาย กับผม Dr.ชานะครับในเรื่องของสถานการณ์ การรับมือของโควิด -19 ใน รูปแบบของการต่อสู้ทางกฎหมายในการเรียกร้องค่าเสียหายนะว่า มีทิศทางแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ ในการเรียกร้องค่าเสียหายนะครับกลุ่มประเทศ ที่ ขับเคลื่อนเดินหน้าเต็มที่เต็มสูบ ก็คือทางด้านของอเมริกา พันธมิตรยุโรป แล้วก็มีทางด้านของหลายประเทศนะครับ ออสเตรเลียตุรกีอินเดียอียิปต์นะครับก็มีการพยายามที่จะขับเคลื่อนที่จะ พาจีนนั้น ทัวร์จีน <laughs> พาตัวจีนไปเที่ยวศาลโลกให้ได้นะครับก็ต้องติดตามดูครับสถานการณ์ความเคลื่อนไหว อย่างไรนะครับเพราะว่า โควิด -19 นะครับมันก็กระทบ ทั้งเศรษฐกิจ นะครับชีวิตวิกฤตสุขภาพอนามัยของประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของอเมริกาพันธมิตรยุโรปออสเตรเลียตุรกีอินเดียอียิปต์ และไนจีเรียนะครับก็ได้มีการกล่าวโทษต่อประเทศจีน ที่ไม่ได้ใช้มาตรการป้องกันเพื่อหยุดยั้ง การแพร่ กระจายไวรัสไปทั่วโลก นะครับอย่างที่ ควรจะทำหรือเท่าที่ หน้าที่ของรัฐภาคีนั้นจะต้องปฏิบัติ และต้องจัดการ รวมทั้ง กรณีที่เห็นว่าทางการจีนนั้นมีการปกปิดข้อมูลการแพร่ระบาด ของโคโรนาไวรัสตั้งแต่เบื้องต้นเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นข้อกล่าวอ้างนะครับทางด้านของ พันธมิตรที่จะมีการดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายจากประเทศจีน วันนี้นะครับ19พฤษภาคมนะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลก 4,890,000 กว่าคน นะครับและก็ เสียชีวิตนะครับ 320,130 คนนะครับยอดของวันที่19พฤษภาคมนะครับ เนื่องจาก โคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 เนี่ยครับ เมื่อมีผลกระทบและทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ในการที่จะต้องมีการ รักษา ดูแล ป้องกันควบคุม และ มาตรการของการล็อกดาวน์ประเทศ ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนั้นมหาศาลเช่นเดียวกัน นะครับทำให้มีการประมาณตัวเลขว่า ทั่วโลกนะครับ จะมีค่าใช้จ่าย ในการที่จะต้อง รับมือกับโคโรนาไวรัสเนี่ยอยู่ประมาณนะครับ2ล้านล้านดอลลาร์ถึง 4.1 ล้านล้านดอลลาร์ นะครับก็ โอ้โหมหาศาลนะ ต่อกันนะครับรอบโลกได้ไหมครับเนี่ย <laughs> นะเอาพันธบัตรนี้มาต่อรอบโลกได้ไหมครับเนี่ย นะ แต่ทีนี้ ปัจจัยประการหนึ่งนะครับที่ทางด้านของนักวิเคราะห์ก็มองว่าไม่ใช่นักวิเคราะห์ผมเองอะวิเคราะห์เองอะ ในกรณีเรื่องของการใช้ข้อกฎหมายในการที่จะต้องดำเนินการมาตรการในการที่จะ เรียกร้องให้กับทางด้านของ ประเทศที่เป็น ต้นตอแห่งการแพร่ระบาดนั้น จะต้องรับผิดชอบโดยใช้หลักของกฎ อนามัยโลก นะฮะก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะต้องมีการติดตามดูกันนะครับเพราะว่าชาติพันธมิตร EU อเมริกาก็มีการขับเคลื่อนที่จะมีการ เรียกร้องฟ้องร้องคดีต่อประเทศจีนแล้ว แต่ทีนี้ เทปชุดนี้นะครับผมก็จะโฟกัสไปที่แอฟริกา นะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่ นะน่าสงสารมาก ใจหนึ่งก็อยากจะเรียกร้องค่าเสียหายกับรัฐบาลจีน แต่อีกใจหนึ่งนะครับก็กลัวว่า เจ้าหนี้อย่างจีนหรือผู้ลงทุนรายใหญ่จีนจะไม่พอใจใน พฤติกรรมของประเทศในแอฟริกาก็จะมีการเพิกถอนหรือทวงหนี้ ต่างๆนานา ก็เลยทำให้ประเทศเหล่านั้นนะครับไม่กล้าที่จะพูดเสียงดัง ในการที่จะร้องเรียกให้กับทางด้านของจีนนั้น จ่ายค่าทดแทน นะครับหรือฟ้องคดีต่อประเทศจีน นะ อ่ะเรามาดูภูมิหลังนะครับเรื่องของ แอฟริกานี่นะ ตอนนี้ครับ UN และก็ WHO นะฮะก็มีแถลงการ บอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเป็นใยกับแอฟริกามาก เพราะเป็นศูนย์กลางของการระบาดใหม่ของเชื้อโควิด ซึ่งจากการประมาณการนะครับโดยคร่าวๆนะครับอย่างสูงนะตีไว้อย่างสูงนะ อาจจะมี การเสียชีวิตถึง3ล้านคน ฮะ ต่อ3ล้านคนนี่ครับ สหประชาชาติและก็ WHO เองก็เตือนแอฟริกาอาจกลายเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาด แห่งใหม่ของโควิด -19 หลังจากยุโรปนี่ซาไปแล้ว เอเชีย นี่ก็ยัง อยู่ในช่วงของ กราฟกำลังขึ้น กำลังลงแล้วเพิ่งสูงขึ้นแล้วกำลังลงแล้วเพราะตอนนี้เนี่ย เอเชียเนี่ยเขาจะหนักใจไปที่3ประเทศนะครับประเทศแรกก็คืออินเดีย 2ประเทศ บังคลาเทศและ3ประเทศอินโดนีเซีย เพราะว่าเป็นประเทศที่ มีปัญหาเรื่องของระบบ กับการดูแลเรื่องของสาธารณูปโภค นะฮะ ฮูเองก็เตือนว่าแอฟริกาเนี่ยครับเป็นทวีปขนาดใหญ่ อันดับ2รองมาจากทวีปเอเชีย และมีประชากรนะครับราวๆก็ประมาณ 1.2 พันล้าน อาจกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดแห่งใหม่ของโควิด -19 ขณะที่ UN เองก็ คาดการณ์ว่าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ อาจจะปลิดชีวิต ผู้คนใน แอฟริกานะครับตั้งแต่ 300,000 ถึง 3,300,000 คนเช่นเดียวกันโอ้ ก็นี่ก็คือ ภัยอันน่าวิตกกังวลนะครับกับพลเมือง ชาวโลกที่จะต้องมีการสูญเสีย กับเรื่องของ ผลกระทบจาก โควิด -19 และนอกจากนี้มีการประมาณการนะครับว่า นะ อย่างเลวร้าย UN บอกว่าอย่างเลวร้ายเนี่ย ทวีปแอฟริกา อาจจะมีผู้ติดเชื้อ อยู่ที่ประมาณนะครับ122 ล้านคน เป็นไปได้เลยเลวร้ายนี่อย่างเลวร้ายที่สุดนะ WHO UN ว่าอย่างเลวร้ายที่สุดนะฮะ มันจะอยู่ที่122 ล้านคนอุ้ย เพราะว่า ทวีปแอฟริกามีพลเมือง 1.2 พันล้านคน เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะท่านเอาไปคิดเอาเองนะครับบอกโอ้โหมาอย่างนี้ตายแล้ว ความเสียหายขนาดนี้นะครับผลกระทบแบบนี้ นะครับแล้วธุรกิจเศรษฐกิจ ชีวิตอนามัย นะฮะผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วจะทำยังไงฮะยิ่งเป็นประเทศที่ ด้อยพัฒนานะครับแล้วมีปัญหาเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่าย เรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องของอะไร ต่างๆนานา ก็เป็นช่องที่ทางด้านของประเทศจีน นะครับซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่ในทวีปแอฟริกา นะครับก็ไปกรุยทางเปิดช่องทางที่ จะมีเรื่องของการที่ปล่อยเงินกู้ นะครับและก็ ส่งเสริมการลงทุน นะครับโดยให้คนจีน นะครับในประเทศจีนนั้นเดินทางไปทั่วโลก โดยเฉพาะที่แอฟริกานั้นเพื่อไป ลงทุนกับประเทศเหล่านั้นทางด้านของปัจจัยพื้นฐานในการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินน้ำลมไฟอาหาร ทั้งหลายเนี่ย ก็อยู่ในการควบคุมและการลงทุนของพลเมืองชาวจีนเช่นเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะมาเรื่องของ น่าชื่นอกตรมหวานอมขมกลืนของกลุ่มประเทศ ในแอฟริกาเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากประเทศจีน กรณีเรื่องของโควิด -19 อีกสักครู่กลับมาครับ ครับกลับมาในช่วงที่ 2 กับคุยกฎหมายกับผม Dr.Cha Law นะฮะ ก็ มาที่เรื่องของแอฟริกา นะฮะเพราะว่าหลังจากที่ ข้อวิตกกังวลข้อห่วงใย นะครับว่า ในกรณีของการแพร่ระบาดนะครับแหล่งที่ค่อนข้างที่จะ ต้องจับตามองมากก็คือที่ แอฟริกานะครับ หลังจากที่ ต้องถ้าดูภูมิหลังของแอฟริกาเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่อยู่ในอาณานิคมของยุโรปนะครับดังนั้นเมื่อทางด้านของยุโรปซึ่งเป็นประเทศที่เรียกว่าประเทศแม่ประเทศที่เป็น เคยเป็นเมืองขึ้นไม่ใช่เมืองขึ้นเนี่ยเป็นเจ้าล่าเจ้าของนักล่าอาณานิคม ยังอยู่ในช่วงของการที่จะต้องรับมือกับเรื่องของการที่ แพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ก็เลยทำให้ ไม่มีเรื่องของการที่จะมาแบ่งปันสรรพกำลังที่จะมาช่วยเหลือ ประเทศในแอฟริกาเท่าที่ควรนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าหลังจากที่แอฟริกานั้น เจอมรสุมเรื่องของโควิด -19 นะครับระบาดไปทุกประเทศ นะครับได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ย ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของการที่จะ ต้องมารับมือนะครับมาตรการในการป้องกัน และก็ เรื่องของการต้องหาเวชภัณฑ์เข้ามาเพื่อมาดูแลประชากรของตนเอง ประกอบกับช่วงนี้ ประเทศนักล่าอาณานิคมซึ่งเป็นเจ้านิคมอยู่ กำลังประสบปัญหากับเรื่องของการที่จะต้องใช้หลักของชาตินิยม ในการที่จะต้องดูแลพลเมืองของตนเองเป็นก่อนเป็นสำคัญก่อนเป็นลำดับแรกก่อน ดังนั้น การช่วยเหลือจึงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้เต็มที่ ประกอบกับ ทางด้านของประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศที่กำลังขยาย การลงทุนขยายอิทธิพลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน นะครับและก็การ วางแผนนะครับไปลงทุนเรื่องของสถาบันทางการเงินนะครับเรื่องของการผลิตปัจจัยสี่ทั้งหลาย ก็เลยเล็งเห็นว่าเอาละ ดังนั้น เมื่อทางด้านของ แอฟริกานะครับกำลังประสบปัญหา จีนก็มีการช่วยเหลือ นะครับส่งเวชภัณฑ์ส่งเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเวชภัณฑ์นะครับในการป้องกันและการดูแลเนี่ยให้กับประเทศอยู่ในแอฟริกาแจกก่อนนะ แต่การแจกนะครับไม่ได้แจกฟรีนะครับแจกอย่างมีเงื่อนไขตามมานะครับบางทีแจกเป็นพอเรียกเป็นน้ำย่อยนะครับพอรักษาได้ ก็บอกว่าเอ้า ต้องซื้อแล้วนะ บอกไม่มีซื้อไม่มีซื้อก็ ไม่จะตกตัวที ไม่มีซื้อใช่ไหมแตะโป้ซื้อเงินผ่อนก็ได้นะซื้อเป็นเงินผ่อนเพราะเงินผ่อนปั๊บมันก็เกิดหนี้สินตามมานะครับข้อผูกพันดังกล่าวทีนี้ หลังจากที่ มันมีบุญคุณกันมันเป็นเจ้าหนี้ นะครับ มีความผูกพันกัน พอเห็นชาติทางยุโรปพันธมิตรของอเมริกา นะครับมีการระดมเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายอันที่จะเกิดจากเหตุละเมิดจากประเทศจีน ก็เลยทำให้กลุ่มของทวีปแอฟริกาเนี่ยอยากตะโกนเนี่ยอยากจะขึ้นขบวนรถไฟด้วยเอ้ยไปด้ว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 ย แต่ไม่กล้าตะโกนไม่กล้าเรียก แอบขึ้นแต่ไม่กล้าจะโบกเพราะเดี๋ยว <laughs> ถ้าจีนมองเห็นเอ้ยเอ็งทำอะไร อ้าว ก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของการ พูดง่ายๆคือ จีนอาจจะทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการลงทุนได้เช่นเดียวกัน แต่มีประเทศหนึ่งนะครับในแอฟริกาที่กล้าหาญชาญชัยมาก นั่นก็คือไนจีเรีย ไนจีเรียไม่สนนะครับไนจีเรียเริ่มเข้าไปร่วมในการที่จะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากประเทศจีนเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งทางด้านของไนจีเรียก็มีการชักชวนประเทศต่างๆนานานะในแอฟริกาบอกว่าอย่าไปกลัว นะ เป็นหนี้ยังไงก็ยกแผ่นดินจากประเทศนั้นไปไม่ได้ <laughs> เขาใจพูดนะ เป็นหนี้เท่าไหร่นะมันก็ไม่สามารถยกแผ่นดินจากประเทศนี้ไปได้นะครับก็ยังอยู่ นะและจะอยู่ได้ไหมจะมีปัญหายังไงเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของจีนกับ ชาติ พันธมิตรและก็อเมริกากับพันธมิตรนั้นเนี่ย กำลังแบบโอ้โหแบบ นะเบียดเสียด กำลังแบบ ถ้าถึงจีนจะล้ำหน้าไปหน่อย แต่ในสถานการณ์ถ้าเข้าไปอยู่ใน UN เมื่อไหร่นะครับในสมาชิก วัน ถาวรนะครับ จีนไม่ขาดนะครับเสียงจีนไม่ขาดนะ จีนยังเป็นรองอยู่นะครับถึงจะมีโซเวียตเข้ามาช่วยนะจีนโซเวียตนะแต่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ พันธมิตรอเมริกากับพันธมิตรมีมากกว่านะ ดังนั้นนะครับมาตรการในการที่จะวีโต้นะครับหรือ จะมีการ นะครับพาทัวร์จีนไปเที่ยว ที่ศาลโลกนั้นย่อมมี ช่องทางเช่นเดียวกัน ท่านที่ได้ติดตามอยู่นะครับว่ามันมีช่องทางยังไงที่จะพาทัวร์จีนนั้น ไปเที่ยวศาลโลกได้ก็ ติดตามย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะเพราะคลิปในช่วงของการต่อสู้คดีโควิด -19 ทางกฎหมายนั้น ถ้าท่านไปตามดูตั้งแต่แรกๆเลยนะท่านจะเห็นความ เรียกว่าพัฒนาการของการต่อสู้คดีการเรียกร้องที่เป็นระบบและก็มีการโต้แย้งเรื่องของอำนาจว่าจะพาทัวร์จีนเนี่ยขึ้นศาลโลกได้หรือไม่เพราะว่ามันมีหลักสองหลักนะฮะ หลักเรื่องของ ประเทศไม่สามารถ ทำอะไรผิดได้ คือตัวประเทศมันทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ผู้บริหารประเทศขณะนั้น สามารถทำผิดได้ ก็ให้ไปลงโทษ ที่ตัวบุคคลแต่จะลงโทษประเทศไม่ได้แน่นอนนะครับคือก็เหมือนกับบริษัทไม่สามารถไปฆ่าคนตายได้ นะแต่พวกผู้จัดการ นะผู้บริหารสามารถที่จะทำ คิดอะไรแปลกๆแล้วก็ไป กระทบต่อชีวิตของมนุษย์ได้เช่นเดียวกันดังนั้นหลักการนี้ก็เป็นหลักการที่ว่าประเทศไม่สามารถทำอะไรผิดได้ก็ถูกต้องครับประเทศเนี่ยตัว state เนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้แต่ผู้บริหาร คนที่บริหารจัดการหรือรัฐบาล ก็จะต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกันนะและอีกหลักการหนึ่งที่นักวิชาการทางด้านของ ที่บอกว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็คือเรื่องของหลัก sovereign immunity นะครับเป็นหลักเรื่องของการป้องกันรัฐบาลหรือ เขตอำนาจการปกครองทางการเมืองของแต่ละรัฐคือไม่สามารถที่จะเอารัฐ เอาประเทศนั้นไปฟ้องคดีโดยที่เขาไม่ยินยอมไม่ได้ นะ ก็ แต่ทีนี้ก็มีนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งทั้งผมด้วยแหละฮะรวมทั้งผมด้วยนะเขาบอกอ้าว ตอนนี้กฎอนามัยโลกนะครับ IHR เนี่ยมันมีเรื่องของกระบวนการ ปรับเปลี่ยนแก้ไขเลยนะครับจากเดิมทีเนี่ยลักษณะของกฎอนามัยโลกเนี่ยเป็นเรื่องของความร่วมมือ แต่ทีนี้ ทางด้านของ UN สหประชาชาติและก็ WHO ก็มองว่า ถ้ายังขืนให้กฎอนามัยโลกเป็นลักษณะขอความร่วมมือต่อไป แล้วอนาคตข้างหน้าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่ง ผลิตเชื้อโรคขึ้นมาแล้วเอาไปแพร่กระจายนะครับที่รัฐอื่นหรืออาจจะให้คนของตนเองนั้นเป็นตัวแพร่เชื้อไปสู่รัฐอื่นโดยหวังผลทางการเมืองหรือทำลายประเทศที่เป็นคู่อริทางการเมืองหรือเป็นคู่ต่อสู้ในเวทีทางการเมืองแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรล่ะ อันนี้เป็นเรื่องของกฎอนามัยโลกนะเป็นหลักเรื่องของแนวการ ลงโทษเชิงป้องกันและ ลงโทษเชิงเยียวยา นะครับป้องกันคือป้องกันเองกระทำไม่ดีมีร้ายคิดชั่ว นะครับโดยใช้เชื้อโรคเป็นตัวนำ และการเยียวยาก็คือว่าเมื่อมันเกิดระบาดแล้วคุณละเลยเพิกเฉยคุณก็ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกัน ดังนั้น นะครับจะให้ประเทศที่นะครับบอกว่าเต็มใจจะขึ้นศาลโลก ไม่มีทาง เมื่อประเทศตัวเองทำผิดแล้วเนี่ยถามว่าจะเต็มใจที่อยากให้คนอื่นพาตัวเองนั้น ไปขึ้นศาลโลกไหมล่ะไม่มีทาง ถ้าไม่มีทางปั๊บหลักกฎหมายเดิมนะครับไอ้เรื่องของ ประเทศไม่สามารถทำอะไรผิดหรือ sovereign immunity นะครับก็ไม่สามารถที่ จะนำมาบังคับกับโลกสมัยใหม่ได้โลกสมัยใหม่เป็นเรื่องของความต้อง รับผิดชอบเชิงป้องกันและเชิงลงโทษเช่นเดียวกันนะอ่ะเราไปวกไปที่แอฟริกาต่อ ทีนี้ทางแอฟริกาเนี่ยครับน่าเห็นใจตรงที่ว่า ด้วยความยากจนของประเทศด้วยความที่ไม่สามารถมีปากมีเสียงโต้แย้งกับทางด้านของประเทศที่เป็น ยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนได้ นะครับก็เลยต้องมีกระบวนการคือหวานอมขมกลืนนะฮะ จะต้อง พูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะต้องมีการ ดำเนินการลับหลังก็ได้ ชื่อจะตะโกนออกหน้าออกตาไม่ได้ ถึงแม้ว่าประเทศในแอฟริกาเองเนี่ยก็ต้องการที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย ฟ้องร้องดำเนินคดีเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า แอฟริกานั้นนะครับ ประเทศเจ้านักล่าอาณานิคมนั้นเป็นชนชาติยุโรป ชนชาติยุโรปนะครับเป็นผู้ที่รู้กฎหมายเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศดี ดังนั้น เมื่อประเทศนักล่าอาณานิคมซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมนั้นมีช่องทางในการที่ดำเนินคดีเรียกร้องค่าเสียหายจากประเทศจีนที่ศาลโลกได้ ดังนั้นของแอฟริกาประเทศในแอฟริกาก็อยากเดินทางอยากเดินตาม แต่ปัญหาที่ตามมาคือ ตะโกนเสียงดังไม่ได้คงได้แค่กวักมือนะครับหรือส่งซิกแนลว่าฉันขอร่วมด้วยฉันขอร่วมด้วยแต่จะให้ตะโกนออกหน้าออกตาเหมือนไนจีเรียนั้นคงทำไม่ได้ ดังนั้นนะครับนี่แหละครับเรื่องของหน้าชื่นอกตรมหวานอมขมกลืนนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะตะโกนเสียงดังก็กลัวทางด้านจีนนะครับจะไม่พอใจและจะระงับเรื่องของเวชภัณฑ์เข้ามาช่วยเหลือ นะครับเรื่องของการที่จะต้องรับมือกับโคโรนาไวรัสและก็สั่งซื้อเวชภัณฑ์จากประเทศจีนและแหล่งเงินทุนจากประเทศจีนซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ ก็เลยทำให้ทางด้านของ แอฟริกาเป็นประเทศที่น่าเห็นใจมาก โอ้ยขออภัยฮะ สึกเลย <laughs> สึก เคยเหมือนผมฮะเวลาพูดมากๆแล้วลมมันตีขึ้น <laughs> ลมมันตีขึ้นเนี่ยเหมือนกับโอ้มันลมมันดันขึ้นอ่ะโอเค นี่นะครับความน่าเห็นใจของกลุ่มประเทศในแอฟริกาเนี่ยฮะก็ต้องติดตามดูนะครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยแอฟริกาเองเนี่ย ไม่ยอมที่จะตกขบวนรถไฟอย่างแน่นอน เพราะประเทศผู้ล่าอาณานิคมนั้น ได้สนับสนุนทางด้านของเทคนิคทางกฎหมายอยู่แล้ว แต่เพียงว่าตอนนี้ จะยังไม่พูดอะไรมาก จะขอเป็น นักเรียนท้ายห้องนะครับรอสนับสนุนดูว่านักเรียนหน้าห้องเนี่ยเขาจะทำอะไรกันบ้างนะถ้าเขาทำดีไปก็เกาะขบวนรถไฟไปนะครับเอาละครับก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่า เรื่องของการต่อสู้ทาง กฎหมายระหว่างประเทศนั้นเป็นเรื่องของศาสตร์ เรื่องของความชำนาญเรื่องของการล็อบบี้ เรื่องของการอาจจะมีของการแทรกแซงผมเชื่อว่าต้องมีการแทรกแซงอยู่แล้วเพราะ ระดับโลกขนาดนี้นะครับศาลโลกเนี่ย ต้องมีเรื่องของกระบวนการล็อบบี้กันอยู่แล้วอ่ะต้องติดตามดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับระหว่าง จีน นะครับผู้ที่ถูกชาวโลกนะครับตั้งข้อสังเกตว่า เป็นผู้ที่ เป็นแหล่งแพร่เชื้อ ต้นกำเนิดของโคโรนาไวรัส และการบริหารจัดการที่ไม่ได้ระบบการปกปิดข้อมูลนำไปสู่การแพร่เชื้อกับคนทั่วโลก กับอเมริกาพันธมิตรและก็กลุ่มประเทศที่ กำลัง ร่วมกันที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากประเทศจีนนะครับถ้าจีนไม่ขึ้นศาลไม่ยอมผัดจีนไม่ยอมไปทัวร์ที่ศาลโลก ก็จะต้องมีมาตรการอื่นตามมานะครับแต่ว่าจะเป็นชนวนเรื่องของการต่อสู้สงครามโลกครั้งที่3ไหมหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้ แต่คาดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น นะขอกลับลำแต่ตอนแรกๆนี้บอกว่าอาจจะเกิดขึ้นแต่ตอนนี้บอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องของ รูปแบบของสงครามทางการค้ามาแทน นะครับเป็นเรื่องของการชักดาบชักหนี้นะครับไม่ชำระหนี้ไม่ชำระอะไรก็แล้วแต่ รูปแบบของการวีโต้หรือการตอบโต้กันไป โอเคนะครับวันนี้กับผม Dr.Cha Law นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ